บ่ทันเป็นทางการปานใดพี่น้องเอ้า
สวัสดีครับ พี่น้องบสุสกลเนาะมื้อนี้พี่น้องบ่ยอดก็ได้มาไอ้ห้องบ่าวแจ๊บเนาะสวัสดีครับบ่าวแจ๊บครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้วันนี้มาเยอะมาเยี่ยมพี่น้องมาเยอะมาเยี่ยมมาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็คืออันนี้กับแฟนของเพิ่นเนาะนี่ก็คือน้องสาวของไอ้ชายเพิ่นไอ้แจ๊บพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีเมนูต้อนรับเนาะ
มันต้องหักมันเป็นทางการเลยอันนี้ลาบหมู
มีหยังอันนี้ ลาบหมู
อันนี้ลาบเป็ด
อ๋อนี่ลาบเป็ด
อันนี้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้นะ
อันนี้จะเป็นอาหารของภรรเมียเพิ่นออกมา
เพิ่นเฮ็ดประสดบ่ยอดบ่หรือว่าบ่ฮู้หยังเพิ่นกินเองบ่พี่น้องเพิ่นซื้อมาหลายก็แล้ว <laughs> เนาะ
ยังมีกระติบเข้าเลยพี่น้องเลยยอมรับเลย
โอ้เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะลงมือเลยพี่น้องโอ้ยก็เป็นตาแซ่บเนาะก็เลยว่าเพิ่นต้อนรับประมาณนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ทำไม ตามนี้ประมาณนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวทางการเขาว่ากัน
ถือว่าห้องเพิ่นก็กว้างอยู่พี่น้องเนาะ
โอ้ยผมไว้
เดือนเดือนเท่าไหร่นี่ค่าเช่าห้อง
ฮะ
เดือนเท่าไหร่เช่าห้อง
เดือนลูกว่าหันสามพันหนึ่งสามพันหนึ่งไปรวมเบิดอะนะน้ำไฟสามพันหนึ่งร้อย
สามพันหนึ่งร้อยเนาะ
แต่ว่าค่าห้องอยู่มันสองพันกว่าบาทนี่แหละ
อืมทางค่าน้ำค่าไฟเอาลงมือเลยลงมือเลย
มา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 
เอาได้ไหม
ลงมือเลยพี่น้องลงมือเลยใช้พักมาใส่เอาขึ้นมาวางเครื่องนี้ดู
จัดเลยกินแบบบ้านเฮานะ
มันเอาเลย
อืม
ขออนุญาตนะพี่น้องเด้ออาจเสียงดังในการกิน ไม่อยู่ใกล้มันเสียงที่ดัง
เขาก็เห็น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 นะเขากินนะเห็นยำควบควบควบเลย
บ่เวลามีไม้เสียงมันสิดังนั่งนั่งปกติเขาบ่ได้ยินดอกไม้มันสิดูดเสียงเวลาเขายำ
น้องเพิ่นเอาแล้วเข้านะ
อืมอร่อยบางคน
เอาแล้ว
กินข้าวกันบ่หลายอะกินข้าวเร็วกินหลายเดี๋ยวมาแล้วอันนี้ก็เลือกซื้อลาบสุกินลาบไม่อยู่
อืมเดี๋ยว
เขาเจ้าตั้ง
ไม่รู้ฟัง
เมียดุต่อดุต่อหน้ากล้องเลยอะเคี้ยวเคี้ยวอาหารยังไม่หมดพูดก่อน <laughs> โดนเมียดุเลย เอาอันนั้นมาอีกเลยเอาเอาบงมาอีกนะครับยังไงแล้วบงอย่างไร
เป็นอะไรการใช้ชีวิตเนี่ย
อะไร
โอ้แหละ
โอ้โห บงบงบงไอซื้อมาใหม่ให้มา
อืม
โอ้อันนี้
ก็ได้ว่าเพิ่นก็เป็นครอบครัวใหม่พี่น้องเนาะ
ต้องตา
ก็ไม่
ทางไอ้แจ๊บเพิ่นก็เป็นครอบครัวใหม่ก็เลยแบบว่า
ไม่ลา
อยู่ก็บ่ไกลกันปานใดหั้นนะแต่บ่ได้มาจักเทื่อบ่ได้มาลิ้น
นั่งรถจากต่อมา
ก็ลงอยู่ฟิวเจอร์แล้วก็นั่งนั่นมานั่งโบ๊ทมา
อืม อ๋อจากจากบาทค่ารถญี่ปุ่น
ก็อยู่พุ่นก็14บาทมานะ
อ๋อจากจากนี้มานี่
ตอนนี้มันนี่ครับ30กว่าบาท
อืมแพงว่ะ
เอาเอานั่งวินก็ประมาณห้าสิบบาท
สามสิบไม่เคยมาเลย
บ่
เออไปเจอมันที่ไหนสามสิบบาทประมาณกลางคืนอ่ะ
วินนะ
อืม
มันรถติดอ่ะคือเรานั่งรถเนี่ยมันจะอันนั้นเลยนะถ้ารถติดมันก็จะคิดไล่เลย
อืม อืม
ถ้ารถว่างมันก็มันจะลดลง
ความจริงมีรถสีเขียวสองแถวสีเขียวจะนั่งมาฮอดไหมจ๊ะ
มันจะฮอตแล้วก็เป็นเพื่อท่ารถเนาะอันนี้มันมาตู้รถ
อืมอืม
คลิปนี้ก็บ่ได้มีบรรยายหยังเด้อพี่น้องเด้อ
ความเป็นความอบอุ่นของพี่น้องมาพ่อกันทุกคน
อืม
ลาบเป็ดนะตรงนี้แซ่บนะตรงเรากินมานะแซ่บ
มาแซ่บบ่
ก็เลยลาบเป็ด
อันนี้เขาสั่งเลยอันนี้เขาจะเฮ็ดไปเลยเฮ็ดเอาหมูเนี่ย
อันนี้เมนูเดียวกันบ่
อืมมันเป็ดอันหมู
อืมคืออยู่ลาวพี่น้องเนาะเวลามากิน เวลามาห้องหมู่ห้องเพื่อนก็เพิ่นก็จะซื้อแนวกินหรือว่าเฮ็ดแนวกินมาต้อนรับเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อบ่แจ๊บเพิ่นเพิ่งมาอยู่พี่น้องนะ
อืม
มาอยู่ก็
มันจะง่ายเขามาอยู่
เพิ่นยังบ่ได้มีอุปกรณ์เครื่องครัวพี่น้อง
แม่นแม่น
ครอบครัวใหม่ก็เป็นครอบครัวใหม่ครอบครัวหนึ่ง
ตั้งรักท่านติดพี่น้อง
จะกินที่เราโซนเพราะเราจะหักไปขานแล้วเจอเราเห็ดกับข้าวมาทำค้านเห็ดทำกันเลยเผ็ด
ตำไม่ชอบ
ขันตำมีดนะพี่เปิ้ลมายากกันจ้างค่อยจะตำให้กินแล้วค่อยจะเก็บขวดแล้วค่อยเมย
ตำนี่คือมันมือมันที่จะบอกเฮ็ดมา
มื้อนี้เหลือสามคนละสองหก
มา
นั่งกินแข่งกับลูกค้าเลย
อ้าวร้านอาหารตามสั่งก็มีตำหมี่อีก
มีเบิด
มีประเภทตำ
ร้านเพิ่นมีครบเลย
ตามสั่งยังเห็นมีมีปานปานเข้าไปห้านอันนั้นน่ะ
มีมียง
เอาไปก็ตอนตอนตอนกันมาแรกๆอะมีแกงหน่อไม้อีกนะ
ส้มตำอีหยังก็มี
มีกัน
นี่ก็มีแกงไหม
แกงไม้แกงเฮ็ดมีหมดเลย
อืม
มีทุกอย่าง
อาหาร อาหารตามสั่งอาหารอีสาน
อืมตาม
อยู่หัน
อืม
มีครบเบิด
สั่งก็ อาหารตามใจเนี่ย
ตำสั่งไทยตำตำอีสานมีหมดเลย
อืม
อืมอืม
สมควรอยู่เจ้าเนี่ย
น้องแต่ตาจะเข้ากล้องใน FC ไอ้ให้จะได้
เข้าอยู่แล้วเพราะว่ามันมันเห็นมันเห็นสองคนนี่เนี่ย
ยังไม่เป็น
ดีนะมีเมียดุนะก็ดีแบบหนึงนะมันก็จะมีมีมีข้อดีมีมีมีดุ
ค่อย ค่อยเป็นคนค่อยมีมันระเบียบไปเลย
อืม
แนวจัดการให้มันเลย มารยาทไม่ค่อยดีนะค่อย
มีเมียดุอะนะจะมีมันจะมีข้อได้เปรียบอยู่ <laughs> อีหลีคันมีเมียดุนะ
ให้ดูแต่ยามกลางเว้นกลางคืนทำให้ดูเด้
ไม่นางอีละวันเลย
เป็นมุกเป็นมุก
เออเล่นมุก
เขายังจะเขียนข่าวไป <laughs> นั่งกินตำนี่แหละ
เดือนหนึ่งนะเมียเพิ่นเพิ่นมางานเดือนหนึ่ง
อืม อืม
ไฟไหม้กระทะ จบไฟไหม้โคม
ไม่เลยดูตัวหนึ่งมันมาเล่นจะเทือได้ดิ
เพิ่นมีตัวละครใหม่เนี่ยมัน
ไป
พี่น้องเพิ่นลงมาเรียนจบครูมา
อืมว้าว
เพิ่นสัมภาษณ์มาบ่ขึ้นปานใด
มา
เราเว้าเก่งแล้วก็เรามีความรู้เท่านี้นังหนุ่มอยู่นะ28ปี
อืม
แบบว่าบ่คือครูอรดาคนละเรื่องเลยโอ้เข้ากล้องอีกแล้ว <laughs> แบบว่าให้ข้อมูลความรู้อะนะคักขนาดใดเวลาสัมภาษณ์เพิ่นน่ะ
อยากสัมภาษณ์ขนาดค่อย
อืมว่าจะโทรโทรให้ต้นอยู่แบบส่วนไป แบบว่าสมกับเรียนมาอยู่ทางฟังเบิ่งคร่าวๆเบิ่ง
อืม
แบบว่า สมมุติว่าเขาถามว่า ก่อนที่จะจบชั้นหยังชั้นต้น ชั้นกลาง ปริญญาตรีว่าซี้นะมีมันมาแบบใดเฮ็ดแบบว่า ที่มาของมันหั้นนะ
อ่า
แล้วก็1บวก2 3บวก1ไปจั่งคือเขาเว้าหั้นนะเขารู้เบิดหั้นนะ
อืม
มันก็เป็นตาฟังอยู่ให้ข้อมูลละเอียดครับ
อืมนำไว้ให้ยอดเนี่ยบ่ไอ้เขาเพิ่งออกมาใหม่ๆเขาเจ้าสิจำได้เด้อย่างสักพักไปเลย
อ่าสักพักนะ
จำได้
สิบปีมันสิลืมกันนะ
อ่ะสักพักเด้สอนตลอดพุ่นน่ะ
อืม
เอ้ามันบ่เกี่ยวเด้มันก็ขึ้นกับความความรู้อะ
มัน
อืม
สิว่าจั่งใดวะ
ความ
มันขึ้นกับความตั้งใจมากกว่า
ไอคิวด้วยไอคิว
ครับ28ปีหาก็มาทำงานครั้งแรกทำงานไทย
มา ยกเป็นครูเนาะ
สอนห้าปีอะ
อยากถามเหลือเกินเลย ขึ้นสัมภาษณ์ขัดเนาะออกจากครูมาเนี่ย
แล้วก็เปิดช่องใหม่ได้เพิ่นเปิดมา
มา
อืม
ยังดีนะรุ่นที่เรียนจบใหม่นี่เขาเจ้ามี มีเงินอุดหนุนให้
อืม
แต่กี้บ่มีเดะ สอนซื่อซื่อ
มันอยู่บ่ได้ดอกถ้ามันทำ
อืมมันพอ
คำถ้ามันบ่บ่มักอีหลีอะ
อืมคนในห้องกลางเมียมันบอกอืมกูพอกินมันบ่อยากไหวมันหน่อยโทรมามันเลยเป็นหมู่กันเป็นเพื่อนกันเป็นญาติพี่น้องกัน
บ่อยากไหวแล้วสองล้านกว่าบ่ไหวดอก
โอ้ยเมื่อก่อนมันหวาน ตอนเงินมันเฟ้อนะสองผัวเมียว่าโอ้ยบวกนั่นบวกนี่สองหมื่นกว่าบาทสองผัวเมียก็ถือพออยู่แล้วบ้านเราเนาะ
อืม
ไปเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อีกอะ
ถือว่ามีซุมื้อนี้มีอันนั้นนะซุมื้อเนาะมีผู้จัดการส่วนตัวแล้วซุมื้อนี้
เนาะ
เออ <laughs> ถือว่าไปไสก็ต้องได้ขอแม่นบ่อืม
ได้ขอมันขอไว้ต้องบอก มันก็เป็นมันเป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติอยู่แล้วแม่นบ่
อืม
เวลาพ่อแม่บอกเนี่ยเราสิเฉยๆก็ได้เด้
อืม
เมียบอกจึกจักบ่ได้จังไดมันสิเป็นจังได <laughs> พ่อแม่บอกนี่เฮ็ดแบบหูกายไปเลยก็ได้
เอาออม
อืมเมียบอกปุ๊บ
ขอให้อิหยังอย่าตกอีเด้อ ข้อยสิอุทานออกมาแบบนั้น
ไอ้ขนาดแบบว่าขนาดใหม่ๆนะนี่
อืม
ทำเก่าเก่ากว่านี้อีก
บ่เก่าแฮง เข้าใจ
หนึ่ง
วันนั้นไปหาหมู่เข้าใจหมู่เลยแบบ แล้วมันโดนเลยเมียมันให้อะกูนักว่ากูเข้าใจมึงเป็นหยังดอกบอกนะเข้าใจมึง
บ่มันมันสิแบบว่าเราอยู่นำกันแล้ว มันอาจจะเราอาจจะบ่ได้เกรงใจกันคือคือแบบว่าเราอยู่เดี๋ยวใหม่หั้นนะคือข้อยก็บ่ได้ค่อยผิดเลยเดะสองปีแรกนี่บ่ได้ค่อยผิดกัน
อืม
อ๋อเดี๋ยวนี้ติดผิดหน่อยหนึ่งนี่โป๊
อายรถบ่
แฮงขนาดคันช่วงช่วงแรกๆมันก็เป็นช่วงโปเด้
เนาะ
มันบ่แม่นแต่ผู้หญิงนะผู้ชายเราคือกัน ผู้หญิงอายุ
ข้อยข้อยมองว่าถ้าเรายอมซะคนหนึ่งว่าถ้าบ่มีปัญหานะ
อ๋อมันก็บ่มีปัญหาแบบนั้น
เอาเราบ่บ่ยอม
แก๊งเฮาในหมู่ที่เฮามีแต่ได้ต้นได้เปรียบหมู่
กลุ่มเนาะ
อืมได้เปรียบหมู่คือข้อยก็ขอคือกันเด้
อืม
บ่หนักกล้องเลยเวลาไปนะ <laughs> ขอคือกันเด้
อันต้องมันก็บอกคือกัน บอกก่อนไปบอกว่าไงทำไม่ได้นั่นแต่บอกอันนี้วางแผนแหละเป็นคนวางแผน
เป็นหยังบัดนี้
เพราะว่าเขาจับเอาพวงสองอันคนเดียว
มื้อนี้ก็เป็นมื้ออบอุ่นพี่น้อง
กินได้ยังไงโอ้
เอาไหมบ่ปานใดดอกข้อยน่ะ
น้ำไม้แกงไม้ยังบ่บ่อยากคือบันไดเฮาแกงคือต้นแกงยอมรับมันแซ่บเลย
เอาไหม
แต่ว่าต้อง
โอ้ยเอาเหมยกัน
อืมอันนี้มันแบบมัน
อันดิตำนี่มาตั้งสองครกแล้วยัง
มันอาจจะแบบ อัปเดตขึ้นมาอีกแบบหนึ่งเลยมันบอก
คือว่าเดียวกันไหม
อืม
มันบอกพื้น
อืม
เมื่อแห้งอันสิตำนี่สิบท้องเสียบ่เผ็ดบ่เผ็ด
ๆครับนะครับ
ไปปะลูกทำข้าวแบบ
ข้าวเราเดียวกัน
คำอดทนแล้วอยู่นำเดียวได้คู่ฮักอะเอ้อบ่แม่นว่ามักเดียวมันการใช้ชีวิตมันบ่ได้แม่นว่าสิมักเดียวอย่างเดียวเดะ
แม่น
อือๆคือเขาโอ๊ยข้อยยังมักเอ้าเวลามันอยากหายบ่ได้ฮู้มักเดะแหละ
แม่น
อาเราต้องอดทนนะอยู่นำเดียวก็จะสิอยู่ได้อยู่ได้ยาวๆ
ค่อยมาค่อยแบบเท่าแล้วนะ
ข้างล่าง
เขาก็ยังเด็กน้อยอันนี้ใครอยู่ดอก
อยู่อีก10ปีก็เขาก็บ่น้อยแล้วอีก10ปี
มันคือใส่เต็งเลงเหรอ
สมมุติว่า
อันนี้มันก็สิบแปดสิบเก้าเลยเด้
เอออีก10ปีก็บ่น้อยแล้วอีก10ปีก็มันก็ใหญ่ไปเรื่อยแล้วคน
แฟนซื้อฮานเก้าปะซื้อฮานเก้าอ่ะ
หืมอ่า
มันคือใส่เต็งเลง
เอ้าเขา
มีตั้งหลายอันนะ
อ๋อ อันที่มันเป็นน้ำมะพร้าวอะ
นี่นี่นี่
ไม่กิน
หลายอย่าง เอาให้ยอดไหมให้ยอดไหม
แต่แต่มีมีแต่งงานแต่น้อยก็จะได้เปรียบแบบหนึ่งสั่วฮอดเวลาฮอด20กว่า30นี่มันก็จะใหญ่เดะ
เอามา
อายุแบบว่าแนวคิดเราเนาะมันใหญ่คือคือข้อยนี่แหละกับซุเจ้าเนี่ยข้อยไปแต่งงานแต่น้อยว่าซี้
อืม
สั่ว30 30กว่านี่มันมันก็ความคิดมันก็จะบ่คือกันนะ
อืม
กินอันไหนดีอะกินอันนี้
ซื้อมาให้โดยเฉพาะนะ
หึ
ไม่หนังนะมัน
เอาหวาน
ว้า
น้ำมะพร้าวก็มีนะ
เอาได้ไหมเอากินได้ไหมผู้ใดกิน
อาจจะว่าเนาะอันนี้ปะ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรื่องนี้อันนี้ปะ
เออ
อันนี้อันนี้ไม่อยากกินเอากินอันนี้ก็ได้
กินข้าวแล้วก็กินของหวานมื้อนี้
เอาบ่เอาบ่ละนี่
นี่ของหวาน
บอก
อืม
เอาอันนี้
ขออนุญาตนะ
อืม
อันไว้นี่
อืม
ขออนุญาตจากมือ
เนี่ย
มา
ซื้อมาเพื่อเลยให้มันครบกันเลยเกาะเลย
อืม
อันบวงกินเขาเรียกว่ากินกินข้าวเลยกินหวานเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องอ้วนอ้วนกันอยู่แล้วเขาหัน
บ่ได้ห่วงนะแต่มันอยู่ยาก <laughs> บ่ได้ห่วงมันอยู่ยาก เวลาเวลาเรากินแนวถูกปากแนวแซ่บๆเนี่ยเรากินตอนค่ำเนี่ยนะนอนก็ยากบ่ได้ติงก็ยาก
ในมื้อนั้นน่ะกินในคนหนูน่ะป้าต้องกินลาบหนูป้าคอยอยู่ไหวเลยเคยบอกเคยกินแล้วเขากินอีกแล้วกินบ่ได้
เออ
อยากกินอ่ะ นี่กินลาบอีก
ไอ้จักโมงพอดีนั่นพอดีเขาเจ้ามาก็พอดีเขาเจ้าซอยจุอีกกลางคืนน่ะ
ลาบหมู ลาบหมู
อ๋อ
อุ้ยน่าอร่อยมาก
ตอนเช้าออกไปท้ายรถนี่ผมเอาไปท้ายรถไปแต่เช้ารถมันติดอยู่อ้าวรถหลายครับ
เป็นหยังคันมีผู้หนึ่งคันไปผู้เดียวก็
ขึ้นสะพานก็ใส่
ค่อย ค่อยมาตลอดมันมันเฮาเฮาไอ้เวลาเฮา acting หั้นนะมันอาจจะแบบว่าท่านผู้ชมเพิ่นแบบว่าเบิ่งมันก็บ่อยากคือ
เอาเอาถ่ายหาถ่ายมันเบิ่งเด้ถ่ายเห็นเด้อประเทศไทยขนาดอยู่ต่างจังหวัดในรถทำไมล้น
อันนี้เขตเขตปริมณฑลบ่
นะปริมณฑลแต่ตรงนี้มันถ้าถ้าในบัสขึ้นในนี่นะขึ้นปทุมธานีนะถ้าขยับออกไปอีกหน่อยเนี่ยจะเป็นขึ้นกับแบบกรุงเทพเพศบัสน่ะ
อยู่อยู่นี่ปทุมธานีบ่ตอนนี้
ลุม
อืมอ่ะข้อยว่านครนายกเห็นบ่ค่อยมีคลิปหนึ่งไอ้ข้อยมาถ่ายข้อยว่านครนายก
ขยับไปอีกหน่อยหนึ่ง
เออข้อยว่านครนายกเขาว่าไม่ใช่นะบ่ยอดนะเขาว่าปทุมธานีนะว่า
เสื้อวันนี้ที่ทิมซื้อนี่อ่ะบ่มีตู้เดียวมีตู้ที่ทิมอย่างเดียว
เออ
มีก็คิดบอกว่าจะมาจะมาหลับอีก
เอาพี่น้องเนาะก็ถือว่าบ่าวแจ๊บเพิ่นก็ต้อนรับพี่น้องครับสู่เนาะบ่าวยอดก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวยอดก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนเนาะสวัสดีครับบ่าวแจ๊บครับ
จบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ